ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาพนม สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกระบี่ ภายใต้การบริหารงานโดย นางฟาริดา ราชชำรอง ครูชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเขาพนม รายงานผลการดำเนินงาน ประจำเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน หน่วยงานได้จัดกิจกรรม สถานศึกษาปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า เพื่อเสริมสร้างความรู้และพฤติกรรมที่ปลอดภัยให้กับนักศึกษา การประชุมเตรียมความพร้อมโครงการเพิ่มทักษะอาชีพแก่นักศึกษาที่ไม่ศึกษาต่อ เพื่อให้เยาวชนมีทักษะพื้นฐานในการประกอบอาชีพและสามารถพึ่งพาตนเองได้ ด้านการขับเคลื่อนการเรียนรู้ตลอดชีวิต หน่วยงานได้ดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง นำนักศึกษาเข้าร่วมแสดงพิธีเปิดกิจกรรมการประกวด To be Number One ลงนามความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ และขยายโอกาสทางการเรียนรู้ให้กับประชาชนในทุกช่วงวัย จัดกิจกรรมถวายราชกุศลแด่พระพันปีหลวง เพื่อส่งเสริมความจงรักภักดี และจิตสำนึกที่ดีในสังคม กิจกรรมรับบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัย เพื่อปลูกฝังความมีน้ำใจ และการช่วยเหลือกันในสังคม เครือข่ายครู ลงนิเทศติดตามโครงการจุดจัดการเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้า โดยพบว่าการดำเนินงานของสกรระดับอำเภอเขาพนม เป็นไปตามมาตรการของโครงการทุกประการ ครูศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล เข้าร่วมการอบรม ป้องกันและส่งเสริมการป้องกันการฆ่าตัวตายในโรงเรียน เพื่อนำความรู้มาประยุกต์ใช้ในการดูแลช่วยเหลือนักศึกษาอย่างเหมาะสม เข้าร่วมการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำเดือนธันวาคม เพื่อประชาสัมพันธ์ภารกิจของหน่วยงาน และสร้างความร่วมมือด้านการจัดการศึกษาในพื้นที่ เข้าร่วมการประชุมเตรียมความพร้อมกิจกรรมจังหวัดเคลื่อนที่ เพื่อประสานงาน และเตรียมการการบริการด้านการศึกษาแก่ประชาชน ตลอดจนการวางแผนการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตามภารกิจของสกรเข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการ การเตรียมความพร้อมทีมวิทยากรประจำจังหวัดกระบี่ ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ตามหลักสูตร พลเมืองคุณภาพ เพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ และความเป็นระบบประชาธิปไตย เพื่อนำไปถ่ายทอดให้กับนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ นำชมรมลูกเสือสกรระดับอำเภอเขาพนม จัดกิจกรรมลูกเสือจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อส่งเสริมความมีระเบียบวินัย การทำงานเป็นทีม ความเสียสละ และการมีจิตสาธารณะของนักศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญของชาติ วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อแสดงความจงรักภักดี น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สกรระดับอำเภอเขาพนม มุ่งมั่นพัฒนาและขับเคลื่อนงานตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียน ขยายโอกาสทางการศึกษา และสร้างการเรียนรู้ตลอดชีวิตในชุมชน สกรระดับอำเภอเขาพนม ขอบคุณค่ะ